วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาเยี่ยม วัดอีสาน ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัด บุรีรัมย์ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็น วัดราช สังกัด มหานิกาย ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็น วัดที่ตั้งอยู่ กลาง ใจเมืองของ ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัด บุรีรัมย์ ซึ่งวันนี้ก็ได้มา กับท่านพระอาจารย์ท่านพระครูวินิตนิวิตธรรมานุยุต ท่านพระจิรวัฒน์ที่อยู่ ที่วัดป่าคูเมือง อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งนี้ก็เป็น ศาลาการประเรียน วัดอีสาน ซึ่งสร้างเมื่อ ปี 2500 เดือนวันที่ 31 มกราคม 2540 ซึ่งได้สร้างสองชั้น มีประโยชน์มากมายในการทำ กิจในทางศาสนา ท่านก็เขียนภาษิต ปริศนาธรรมว่าธัมโมหะเว รกติธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษา ผู้ประพฤติธรรม ด้านทางโน้นขวามือก็เป็น กุฏิ สำหรับพระสงฆ์ ด้าน ทิศ ตะวันตกนะก็เป็น อุโบสถ อันนี้ก็เป็นอุโบสถซึ่งสร้างอย่าง สวยงาม สำหรับวัดอีสานสำหรับภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ คือจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ก็เป็น พระพุทธรูป แบบประดิษฐานอยู่ณ กลางใจของวัดอีสานแห่งนี้ ซึ่งนี้ก็เป็น เจดีย์ เป็นเจดีย์ สีทอง สร้างแบบ อีสานแบบอีสานแบบ โคราชบุรีรัมย์ ด้านโน้นก็เป็นสำนักโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนก บาลี ของวัด อีสาน แล้วก็อาคารหลังนี้ก็เป็น โรงเรียนพระปริยัติธรรมอีสานราชวิทยานุสรณ์ ซึ่ง สามเณรและก็ นักเรียนได้มาศึกษาณโรงเรียนพระปริยัติธรรมอีสานราชวิทยานุสรณ์อย่างนี้ ด้านในโน้นก็ เป็นโรงเรียนอีสานโกศลศึกษา คงจะเป็นโรงเรียนของวัดนะตอนนี้ก็ นักเรียนก็กำลังเดินมาเล่นในสนามเด็กเล่น ด้านนี้ก็ <coughs> เป็นโรงเรียน อีกอาคารหนึ่งซึ่งตอนนี้นักเรียนก็กำลังพักเที่ยง พักบ่ายนะก็เล่นสนุกสนานกันอย่างเพลิดเพลิน อันนี้ก็วันนี้ได้มีโอกาสมา เยี่ยมวัดอีสาน <coughs> แห่งนี้ตอนนี้ก็ แสงแดดจ้าแสงแดดจ้า <coughs> ซึ่ง <coughs> วัดอีสานแห่งนี้ก็ หลายปีแล้วก็ เคยได้มาเยี่ยมเยียน ทัศนศึกษา จากวัดต่างๆใน ทางภาคอีสาน <coughs> อันนี้ซึ่งเป็น ช่วงแดดจ้าพอดี ก็ได้มา เยี่ยมชมอย่าง <coughs> วัดอีสานแห่งนี้ก็ เป็นวัดที่ สร้างใหญ่พอสมควร <coughs> อันนี้ก็เป็น โรงครัว <coughs> เป็นโรงครัวสร้างโดยท่านพระครูโกศลธรรมสถิต <coughs> พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชน <coughs> อันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อ วัดวาราม แต่ละสถานที่ท่านบอกว่าห้ามขายห้ามดื่มในวัด นี้ก็ <coughs> ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมือง บุรีรัมย์ นี้ก็เป็น กุฏิพ่อท่านเป็นกุฏิพ่อท่านที่ ท่านได้ดูแล วัดวาอารามแห่งนี้ ท่านก็ <coughs> อัธยาศัยดีเมื่อกี้ก็ได้ไป กราบนมัสการท่าน นี้ก็ ขึ้นไป <coughs> ดูบริเวณด้านบน บริเวณด้านบนของวัด อีสานแห่งนี้ <coughs> นี่ก็เป็น ชั้นสอง เป็นชั้นสองของ วัดอีสาน อันนี้ก็เป็น ยอดอุโบสถ และก็กุฏิ นี่ก็เป็นศาลา ที่เราได้ดูเมื่อตะกี้ อันนี้ก็เป็นศาลา สองชั้น ที่เราดูเมื่อกี้ นี่ก็เป็นบริเวณ กุฏิเป็นบริเวณกุฏิ ของพระภิกษุ ใน วัดอีสานแห่งนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ ท่านใดมีโอกาส มีเวลาก็สามารถที่จะ มาเยี่ยมมาชมแล้วก็ มาดูปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุ ของ วัดอีสานนี้ได้ใน ครั้งต่อๆไปในสำหรับวันนี้ก็ ขออนุโมทนากับท่าน ทั้งหลายไว้เพียงนี้